สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะเลเน่ วันนี้ทานอะไรดีคะ หนูเลือกแล้วนะ จะกินอะไรก่อนดี
แม่คะรู้ไหมว่าในทุกๆวันแม่จะอ้วนขึ้น1 กิโลกรัม
ฮะ แม่อ้วนขึ้นจริงเหรอเนี่ย ไม่น่าเลยอะชุดเนี้ยแม่ถึงคาบครับ แล้วเนี่ยดูสิ แม่ซื้อของกินเต็มไปหมดเลยอะกินหมดเนี่ย อ้วนเป็นหมูพอดีเลย
ในทุกๆวัน คุณแม่จะอ้วนขึ้น 1 กิโลกรัม ก็เพราะว่าคนไทย 1 คน สร้างขยะโดยเฉลี่ย 1.14 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน
มาลดความอ้วนให้ขยะกันดีไหมคะ
ลดยังไงอะคะลูก
ขั้นตอนลดความอ้วนขยะ ขั้นตอนแรกเราต้องแยกขยะกันก่อนค่ะ
ขั้นตอนแรกต้องแยกขยะกันก่อน เพราะเมื่อเจอของที่ยังมีประโยชน์เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก กระป๋องอลูมิเนียม เราสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ หรือรวบรวมไปขายอย่างนี้ก็ได้นะ
ยังไงอะลูกแล้วเราจะแยกยังไงอะคะ มันเยอะแยะไปหมดเลยอะจ้ะ
ง่ายๆเลยค่ะคุณแม่ขยะอินทรีย์ พวกเศษอาหารต่างๆ ใบไม้ที่ย่อยสลายได้นำไปทำปุ๋ยแบบธรรมชาติได้
ขยะทั่วไปไม่มีพิษ ได้แก่ โฟม ฟอยล์ ถุงขนม สำหรับถุงพลาสติกที่เปื้อนอาหาร สามารถล้างเก็บไปใช้ซ้ำได้ แต่จะให้ดีขึ้นไปอีก ควรใช้ถุงผ้าเวลาออกไปช้อปปิ้งด้วยนะครับคุณแม่ ขยะมีพิษอันตราย เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ ยาฆ่าแมลง ต้องใส่ถุงให้มิดชิดก่อนทิ้ง เพื่อความปลอดภัย และนำไปทิ้งในที่ที่จัดไว้ หรือฝากไปกับรถขยะ แล้วเห็นถุงขยะที่แขวนอยู่รอบรถขยะที่มาเก็บขยะให้บ้านเราไหมครับ เขาก็มีการแยกขยะเบื้องต้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราแยกขยะไว้ให้ ก็จะช่วยในกระบวนการจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ง่ายที่สุดก็คือการลดปริมาณขยะได้ที่บ้านของเราก่อน แค่นี้เราก็ลดความอ้วนให้ขยะได้แล้ว แยกขยะเรื่องง่าย เด็กยังทำได้ คุณก็ทำได้